บางคนก็จะชอบใส่พริกขั่วนะคะพริกขี้หนูพริกขี้หนูแห้งนะคะเอาไปคั่ว เราเลยใช้วิธีนี้นะคะเพราะว่ามันจะได้ความหอมค่ะ แล้วก็บีบมะนาวนะคะปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ได้แล้วเมนูวันนี้นะคะเป็นเมนูวันหยุดค่ะ ง่ายๆนะคะใช้เวลาทำไม่นานนะคะวัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากค่ะ วันนี้เรามาทำต้มกะทิข่าไก่นะคะ เราเลือกใช้ส่วนอกค่ะ มีเห็ดนะคะหลายชนิดนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะหรือบางคนเรียกผักชีใบเลื่อย แล้วก็มีเครื่องต้มยำนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะที่ขาดไม่ได้คือกะทินะคะไม่งั้นจะไม่เป็นต้มข่าไก่นะคะ ปรุงรสด้วยมะนาวพริกขี้หนูนะคะ กลมกล่อมสามรสนะคะเปรี้ยว เค็มกันหน่อยๆนะคะแล้วก็เผ็ดนิดๆนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพค่ะเนื่องจากมีสมุนไพรจาก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะมีผักหลายชนิด ส่วนเนื้อสัตว์เราก็เลือกใช้ในส่วนของอกซึ่งจะมีไขมันน้อยค่ะ ต้มกะทินะคะ เราใส่ข่า ตามด้วยเห็ดนะคะ ใส่ไปเลย ใครชอบเยอะก็ใครชอบเห็ดเยอะๆก็ใส่เยอะได้นะคะตามใจชอบเลย เห็ดนี้ก็มีหลายชนิดนะคะเราซื้อที่เขาทำเป็นแพ็กเกจเอาไว้นะคะ ไม่ได้ใช้เห็ดฟางหรือเห็ดนางฟ้าล้วนนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็สักพักหนึ่งจะปรุงรสด้วย น้ำปลานะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ส่วนน้ำตาลไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเราได้ความหวานจากกะทิเรียบร้อยแล้วค่ะ รอสักครู่ รอสักครู่ ปรุงรสถูกใจแล้วก็ ใส่ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ หอมฉุยเลย บางบ้านก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องปรุงมะนาวอีกทีนึงนะคะ เนื่องจากว่ามะขามเปียกเนี่ยเขาจะให้ออกรสเปรี้ยวแล้วก็มีหวานปนนิดๆนะคะ บางคนก็จะใช้มะนาวอย่างเดียวนะคะ ของเราเดี๋ยวจะใช้มะนาวนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูบุบใส่เป็นชามๆนะคะ จะกินก็ค่อยปรุงค่ะ ตอนนี้ก็เดือดปุดๆแล้ว นี่ บางคนก็จะชอบใส่พริกขั่วนะคะ พริกขี้หนู พริกขี้หนูแห้งนะคะ เอาไปคั่ว เราเลยใช้วิธีนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ความหอมค่ะ แล้วก็บีบมะนาวนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ได้แล้วเมนูวันนี้นะคะ เป็นเมนูวันหยุดค่ะ ง่ายๆนะคะ ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ วัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากค่ะ